นี่เธอ ไปไปซะ ฮะ เซฮีหยุดนะลูก ไม่เป็นไรลูก เด็กคนนี้ไม่ใช่ Insector ที่เลวร้ายลูก จุนเอเขา ตะขาบบ้าน Insector อันจุนเอเธอเป็นเด็กดีเหมือนลูกเลย เออเธอไม่เป็นไรใช่ไหมเออจุนเออย่างนั้นเหรอแล้วรู้จักเจ้าเด็กคนนี้ไหมล่ะ เซฮีก่อนที่พ่อจะ เปลี่ยนเสียงพ่อจะได้พบลูกพ่อกับแม่ได้เดินทางไปที่ศูนย์พักพิงและได้รักษาผู้บาดเจ็บถูกไหม อะที่รักโอ้ดูเขาแย่เนาะ จุนนี่คือเด็กที่เราได้เจอในตอนนั้น เด็กคนนี้มีสีผมสีเลือดนี่ อ๋อปะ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 ไปกันปะ ยี่ จากวันนั้นเราก็อยู่ด้วยกันมาโดยตลอดด้วยความช่วยเหลือของจุนอีพวกเราได้สามารถไปถึงที่พักพิงของนักล่าแมลงได้อย่างปลอดภัย โอ้หลังจากที่เราแยกทางกับจุนอีแถวๆที่พักพิง หลังจากนั้นนักล่าแมลงก็ตรวจพบจนช่วยให้ลูกได้เจอกับพวกเรา แล้วสามารถได้พบกันได้ อ่ะจุนอีเธอเป็นเด็กดีนะลูก เออแต่นอกจากจะเป็นคนดีแล้วยังเป็น Insector อ๋อเธอ ฉันฉัน เซฮีลูก แม่ขอโทษนะ สุดท้ายพวกเราก็ทราบปัญหาสินะ แม่กับพ่อยังพังกำแพงด้วยหรอครับ แต่มันเป็นไปไม่ได้หรอก เราจะทะลุกำแพงหนาห้าเมตรออกมาได้ยังไงล่ะลูก นะพ่อกับแม่บังเอิญเจอหลุมเข้านะและก็เป็นห่วงจุนอีด้วย ถ้าสิ่งที่แม่พูดถ้ามันเป็นเรื่องจริงก็เป็นเรื่องใหญ่แล้วสิความปลอดภัยของพี่พักพิงอาจจะถูกทำลายลงงั้นสิ แล้วพ่อกับแม่ติดต่อเด็กคนนั้นได้ยังไงหรอครับ โอ้นั่น เออก่อนจะแยกทางกับจุนอีแม่เป็นคนเอาเครื่องรับข้อความให้เธอนะโดยใช้ของพ่อรับข้อความอีกด้านแต่ว่าใช้ได้ในระยะทางสั้นๆนะ นะงั้นผมยึดนะ งั้นไปกันเถอะเราต้องกลับแล้วครับเออได้สิรอสักครู่นะ อย่า อ่ะนี่เอาไว้กินนะส่วนขยะหนูก็ทิ้งในที่ที่ถูกถังไม่มีใครเห็นนะโอ้ดิหนูยังเจ็บคออยู่ก็ควรใช้ยาดินะเคยใช้มาก่อนแล้วหนูรู้วิธีที่จะใช้มันอยู่ใช่ไหม อ่ะเออ ขอบคุณมากค่ะ เย้ เอ๊ะ ไอ้ซื่อ อย่า ไอ้ เฮ้ย เอ๋นี่นายเมื่อวานนี่นายทำงานเยอะไปหรือเปล่าเนี่ย นี่เซฮีนายดูเหมือนเหนื่อยๆว่าไหมถูกต้องไหมล่ะ เออเออเออเยจินช่วงนี้เธอทำงานหนักเธอไม่ได้ล้อเล่นใช่ไหมเล่นเอาฉันรับมือไม่ไหวเลยเนี่ย อ่ะเออโอ้หมายถึงการฝึกอบรมการแสดงผลงั้นเหรออ่าเหมือนจะใช่นะ เย้การฝึกฉันได้ผลสินะ เออฉันไม่ค่อยได้นอนต่างหากแล้ว เย้ เย้ อ่า เออจักน่าสนุกจริงแฮะ ว้าวฉันยังผิวอยู่เหมือนเดิมนะเฟ้ย ข้าทิ้งหรือเก็บไว้ดีเนี่ยโอ้ยอ่อนแอชะมัดแกเนี่ย เย้นี่นายเหมือนจะไร้ทักษะเนี่ยนะ เย้ พยายามให้มากกว่านี้สิไอ้บ้านี่นี่นายไม่ใช่มดดำที่อาศัยแค่ความแข็งแกร่งอย่างเดียวก็ได้อีกต่อไปแล้วนะเฟ้ย เย้ ของนายมันหมดไปแล้วนะเฟ้ย อยากจะพอแค่นี้ไหมล่ะ แต่ถ้าสู้ต่อไปนายอาจจะเผลอฆ่าฉันหรือไง หุบปากและสู้ต่อซะ มาเลย เออ อะพลังเนี่ย เฮ้ยได้ทำอะไรของนายนะเฟ้ยมืออ่อนจะไร้เรี่ยวแรงแล้วหรือไงฟะเนี่ย อะไม่นะ เอ้ยฉันบอกให้หยุดแล้วหรือว่า เอ้ยอ่อนจะมัดที่แกเนี่ย อะความรู้สึกนี่มันอะไรกันพลังเมื่อกี้ แดกแม่ม เหรอความรู้สึกนี่อีกแล้ว เฮ้ยไอหมอนี่ปฏิเสธฉันงั้นเหรอ ออร่าของอินเซกเตอร์กลับมาแล้ว
นี่กามีซองนายโอเคไหมเนี่ย
ที่พักพิง
กิ๊กกิ๊กกิ๊ก
กีกี้มาแล้ว
กิ๊กกิ๊กกิ๊ก
บางอย่างกำลังมา อ๋อทุกคนนักล่าแห่งความมืดเตรียมพร้อมต่อสู้ เออฉันควรปล่อยออกไปไปที่ยอดชายว่านะ เฮ้ยพ่อหนุ่มที่แข็งแกร่งว้าวยิงได้สวยด้วย โอ้ใช้ได้เดี๋ยวเริ่มยอดชายเมื่อกี้ สมควรที่จะมาดูซิกแพคของฉันนะครับโอ้โห เฮกซากอนเหลี่ยมที่สามลูกน้องของจางกรจอนรี เหมือนไอ้ลูกพี่มันเป็นตัวไงแอดก็ไม่เคยเห็นนะครับ